สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลมินที่นี่สมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาชลบุรีนะคะ วันนี้มินก็มีรถเข้าใหม่จะมารีวิวนะคะ นั่นก็คือ Honda BRIO AMAZE หนึ่งจุดสอง V ปี สองพันสิบสาม คันนี้นี่เองนะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ตาไฟหน้าเลยนะคะ ไฟหน้าไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวเลยนะคะ ยังใหม่มากๆเลย ในส่วนของกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ พร้อมด้วยโลโก้ Honda ค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยขอบ สิบสี่ นะคะ และยางใหม่ทั้งหมด สี่ เส้นเลยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ก็ดีไซน์มาได้โดดเด่นมากๆเลยนะคะ เห็นเด่นชัดแต่ไกลเลยทีเดียวนะ ในส่วนของภายในห้องผู้โดยสารนะคะ ก็โดยรวมนะคะเป็นสีเบจนะคะ แบ็คไลท์ด้านข้างเนาะ เป็นสีเบจตัดด้วยสีน้ำตาลนะคะ มีปุ่มเซ็นทรัลล็อกนะคะ แล้วก็ปุ่มปรับกระจกแบบไฟฟ้านะคะ ภายในนะคะ คันนี้เป็นพวงมาลัย power มาพร้อมกับ แอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นก็เป็นเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม ได้หมดนะคะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ใช้งานง่าย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Honda Brio Amaze หนึ่งจุดสอง V คันนี้นะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าราคาเบาๆเพียงแค่ สองแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ บรรยากาศฝนตกแบบนี้นะคะ ไม่อยากหัวเปียกนะคะ โทรเข้ามาหาเซลมินได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง สาม ห้า หก ห้า หก นะคะ หรือว่าจะเข้ามาชมรถของเราได้เลยที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาชลบุรีนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านเก่า
Okay.
สิบสอง อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรีนะคะ หรือจะเข้าไปชมรถคันอื่นๆของเราได้ที่เพจ Facebook ของเรานะคะ รถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรีเนาะสำหรับวันนี้มินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ